ครัวกรีนเวย์นะคะ จะมาทำอาหารทำเมนู แกงมัสมั่นค่ะ วันนี้เรามีนักเรียนหนึ่งคนค่ะ Where are you from?
From Germany.
What is your name?
Adrian.
เอเรียนค่ะ เอเรียนนะคะ มาเรียนเอ่อทำอาหารไทย แกงมัสมั่นสูตร vegetarian ค่ะ สูตรเจ
Mm, yes.
อื ม อาหารเจนะคะ วัสดุที่มีในวันนี้ก็มี
Soy protein.
อ่า โปรตีนค่ะ ใช้แทนเนื้อนะคะ
Onions.
หัวหอมค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ
Potatoes.
มันฝรั่งค่ะ
Peanuts.
ถั่ว ถั่วค่ะ
Bay leaves.
ใบเบค่ะ
Whole cloves.
กานพลูค่ะ แล้วก็เครื่องแกง เครื่องแกงมัสมั่นนะคะ
Massaman paste.
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
And palm sugar.
palm sugar นะคะ
Mm.
แล้วก็วันนี้เราใช้
Milk.
นมค่ะ แทนกะทินะคะ
Mm.
ค่ะ เรามาแกงกันเลยนะคะ ค่ะ ใส่นมลงไปเลย ใส่นิดนึงก่อน แล้วก็เอาเครื่องแกง เครื่องแกง <laughs> เดี๋ยว อ่า ใส่ไปเลยค่ะ อ่า เครื่องแกงมัสมั่น put inside เอาตะหลิวมา คนคนคน
Smells very good.
อืม มัสมั่น smell very good หอม คนคนคน คนให้หมดเลย Smell good.
หอมมาก
หอมมาก แล้วก็ใส่ มันฝรั่ง มันฝรั่ง ใช่ไหมพี่นุ้ยหัวหอมอุ้ย
Oi.
ดุนไม่ใส่น้ำใส่แต่มันฝรั่งอ่า
Potatoes.
จากโปเตโต้ใส่ไปเลย อ่า แล้วก็ใส่ ใส่ถั่ว พีนัทใส่ถั่วพีนัท ใส่ถั่วค่ะ ใส่หมดเลย แล้วก็ใส่ ใส่ทุกอย่างไหมคะพี่ดวงพร ใส่หอมใส่โปรตีนค่ะเอเรียนพุท onion โปรตีน อ่า
Onions.
อ่า onion โปรตีนโปรตีนนี่ปกติต้องต้มก่อนหรือแช่น้ำแล้วบีบน้ำออกนะคะ ปรุงให้เดือด ใส่เอาใบใบ ใบลานมาใส่นิดนึงกับ พอแล้วไม่ต้องคนมันร้อยมันเดือดอ่ะเวทเวทบอยอ่า หอมมากเลยนะคะ อ่าใส่ใบนี้ ใบนี้ใส่ลงไปอ่าใบลานใบเบ
Bay leaves.
เบลี่ฟแล้วก็ การปูเพิ่มนะคะปกติในเครื่องแกงที่เขาทำมีอยู่แล้วเราก็ใส่ให้หอม ยิ่งขึ้น palm sugar นิดนึงบ้านนี้ไม่รับประทานหวานมาก เมนูสูตรมังสวิรัตินะคะ ทำรับประทานเองที่บ้านค่ะ อุ่นไฟอ่อนๆนะคะ อืมอร่อย พี่นุ้ยมาชิมเร็ว
ค่ะ
เอเลี่ยนชิม ชอบรสชาติแบบไหนเติมได้
เทส
เทส เอาพี่นุ้ยเทสด้วย ดูท่าทางอร่อย เอาชิม เราชอบรสชาติอะไรเราเพิ่มเติมได้
อืมอร่อยมากมาก
ค่ะ ค่ะ ของดวงพรต้องเพิ่มเกลือนิดนึง
เพิ่มเกลือนิดนึง พี่ดวงพรบอก put salt a little bit เราเชื่อพี่ดวงพร <laughs> เราเชื่อพี่นุ้ย เติมเกลือนิดนึง เติมเกลือนิดนึง เติมเกลือนิดนึงนะคะ บ้านนี้ไม่ทานรสหวานจัดก็เติมใส่น้ำตาลนิดเดียว ถ้าหากว่าไม่ใช้เอ่อมังสวิรัติ หรือว่าโปรตีนเราก็ใช้น่องไก่นะคะ แทนโปรตีนค่ะ น่องไก่แทนโปรตีนนะคะ ได้อย่าง
ใส่
ได้ไหม
ใส่ฟ้าไทยหรือยังคะ
โอ้ยัง
เออถ้าใส่ฟ้าไทยต้อง
อืม เติมฟ้าไทยนิดนึง
เสร็จพร้อมสะอาด ในเวลาเดียวกันค่ะ
อ่ะชิม อร่อยแล้วคราวนี้ เดี๋ยวฟ้าไปอร่อยเลย
Mm.
อืม อืมสุดยอดเลยพี่พี่นุ้ย
เอเลียต้องต้องส่งให้เพื่อนนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เอเลียนเซน
แล้วก็เช็คดูมันสุกหรือยังนะคะ เมื่อกี้เราก็ ต้มมันไว้ก่อนแป๊บหนึ่งอืมอร่อยมาก เรียบร้อยค่ะ สปาเกตตี้
สปาร์ตี้ค่ะ
ใส่จานเอจานไปไหน เอาออกมาเลย
เอเลียน
วางดู เรียบร้อยค่ะ มัสมั่นทานกับ สปาเกตตี้ค่ะ
Mm.
อ่า โอเค เอเรียน taste ร้อนนะจ๊ะ hot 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 ระวัง อุ้ย อร่อยไหมเออโอเค เรียบร้อยนะคะวันนี้ มัสมั่น สูตรมังสวิรัติทานกับสปาเกตตี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบ เมนูนี้อย่าลืม คลิกไลค์และกดคลิกติดตามนะคะ Follow us
Follow us.
today bye bye สวัสดีค่ะ
Bye bye.